สวัสดีค่ะ พบกับป้า Yuphin เกษตรกรอีกแล้ว วันนี้จะพามาดูเขาเอาดินมาถมฝั่งแม่น้ำวังค่ะ ไม้นี่คือแมคโครเขาตอกหลักกันดิน กันฝั่งตลิ่งพังไว้แล้วค่ะ แล้วก็เอารถดำมาเทดินเสริมขึ้นค่ะ ตรงติดแม่น้ำวัง ตรงข้ามถนนหน้าบ้านป้า Yuphin ที่เคยมาสอยไข่มดแดงค่ะ เขาเอาดินมาถมเอาไม้มาปักหลักรอ นี่เริ่มเอาดินมาถมแล้ว น้ำยุบแล้วนี่ลุง น้ำมันยุบลงแล้วนี่
มันมาใหม่
มาใหม่อีก แต่ว่าลำปางเขาว่าตรงไหน ที่ว่าน้ำมันท่วม แต่อันโน้นมันไปทางน้ำยม
ไปจ้อย
อุ้ยดังมาก
เพราะอะไรดังนะ
<laughs>
แล้วเกะกะรถเขานะ
เดี๋ยวเขามองไม่เห็นเด้อ
มันน้อยแก่เลยใส่
ก็ว่ามันน้อยไปหน่อยว่าต้องไอ้ ลูกเจออะไรลูกใหญ่เนี่ยมันดัน นิวฮอลแลนด์ไอ้ ไอ้พวกว่าผมจะ โค่นมันออกมันไม่เอาเนี่ย ไปมันลงไปตรง แล้วมันต้องรักไม่ไหม้หรือว่านั้นว่าว่ากับข้าวโทษต้อง
ตอนนั้นไม่เห็นตัว ไม่เชื่อไม่เชื่อเลย
ข้าวเดียวกันนะ ต้องรัก
โอ้ยคันนี้สร้างมันเยอะเกิน ล้น
อืม
ได้เมาได้เมาเที่ยวอ่ะ เดี๋ยวเขาปูนมาก เขาใส่เยอะได้ ต้องเมาเที่ยวดูนะ มองขึ้น เข้าก็สอบตาย ลูกกลมลูกเดียวอ่ะ ถ้าเอาไว้ปีหน้าก็ไม่เหลือแล้วลูกลังอ่ะ เอาไว้เท่าวุ่นแล้วก็พอใจแล้ว ก็พอได้กินปลาแล้ว รถตบาทมันก็เข้าของทางบ้าน
ให้เหยียบดีๆเนาะเหมาะเลยเนาะ
จริงๆอ่ะพอทบตรงนี้เสร็จอ่ะมันต้องแต่งลาดแต่งหน้าไว้หน่อยหนึ่ง
ได้ไงเออมันต้องถมขึ้นอีกสามสิบเซนนะ
เออแต่งหน้าเลย
เดี๋ยวจะเอาลูกลังแดง
เดี๋ยวมันจะ
เขาก็
เขาจะ
ไม่โค
ไม่วิ่ง
ลุกลังเธอนี่
เดี๋ยวมันต้องเดี๋ยวมันต้องไม่โคมาลูดอีกมั้ง
รู้ ไม่พอนั้นเอาหน้าเข้าแล้วจะได้วิ่งรถเปล่าล่องไปเลย ถ้ามันแต่งหน้าไว้อ่ะ เอาไอ้นี้แหละแต่งไอ้ลุ่มบ่ออ่ะตรงหลังบ้านไอ้ตะวิทอ่ะ มันมีจุดเดียวอ่ะ
ก็ทำไมลุงไม่ต้องมาลูดอ่ะเอายิ่งงานแหละ
ไม่ มันจะได้เอียงลงไง
มันงัดหน้าหน้า ร้องเราโคนร้อง
ถ้าเราซื้อนี่มันไม่ใช่สั่งมาให้ขนาดนี้นะ น้อย
นี่กายกายมันกลับมาให้ใจลูกซี่เลยหน้าบ้านลูกซี่
เออล้นอยู่ข้างล่างเลย
ฟ้องหมดอ่ะ
ดีนะล้นอย่างนั้นละดีแล้วมันจะได้ไปช่วยหลักข้างล่าง ประคอง ถ้ามันถมหญ้าที่ว่าเกลี่ยๆหน่อยๆหน่อยมันทับหญ้าไว้แน่นมันจะไม่ค่อยกัดดีด้วยเนี่ยทับต้นไม้ต้น ก็นึกคนทะเลาะกันไวๆเลย
เรากลับมาด้านซ้ายดิบน โอ้ยยับไอ้เขาได้รู้
โอ้โห ไปรีบเบี่ยงไปอะรีบเบี่ยงไปอะ บ้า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 เดินหน้าใหม่นะมึงเอ๋ย มันเอาดินขอบนี้ไว้ต่ำแค่ไว้ปั้นคันไว้รถเหยียบ โอ้มันหนักยางอะไรมันแล้ว นั่นเลยหนักยางอะไรมัน
นั่นนะ
สมควรจะได้ดินอีกตั้งเยอะ
เครื่องขับฟังแล้ววิ่งไปแล้ว
ตรงนี้คือริมฝั่งแม่น้ำวังที่ป้าทำคลิป ก่อนหน้านั้นค่ะ ที่ตรงที่ไร่เดียวของป้า เขาทำทำไปแล้วค่ะ ทำไปแล้ว จะมองจากตรงนี้ ขยาย ก็จะเห็นไกลๆค่ะ คือตรงนั้นนะคะ ก็มองจากตรงนี้ก็จะเห็น ที่ตรงไหนก็มีความเสี่ยง ถ้าน้ำมาเยอะๆก็ อ่า ตรงนี้มันเป็นโค้ง มันก็จะมีโอกาสที่จะเซาะตลิ่ง แม่น้ำวังค่ะ ก็จะถมแบบนี้ทุกปีค่ะ ถมแล้วก็ทำ หลักกันดิน ทำแบบนี้ทุกปี น้ำมาก็ไม่ได้หลับได้นอนค่ะ ต้องเฝ้าระวัง นี่อยู่อยู่ตรงข้ามบ้านป้าพอดีเลย ตรง ตรงเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปป้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ